สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสวนลุงต้นแคคตัสนะครับ วันนี้ ลุงต้นก็จะพามาชมนะครับแคคตัสที่ลุงต้นเลี้ยงไว้นะครับ ว่าตอนนี้ลุงต้นมีต้นอะไรบ้างครับผม นี่แหละครับก็จะเป็นยิมโนกอตจินะครับ นี่ไม้เมล็ดครับ แล้วก็มีขนนกเหลืองนะครับ นี่ต้นถังทองก็มีเอ้ยไม่ใช่กระบองทองก็มีครับ ที่ชำๆไว้ก็มีครับนี่ ครับก็จะมีพวกยิมโน สีเขียวยิมโน LB ก็มีนะครับ พวกยิมด่างก็มีครับผมนี่ ครับ ไม่ค่อยได้ออกแดดเลยครับ วันนี้ไม่มีอะไรก็ จับมาทำคลิปครับผมสั้นๆครับ อันนี้ก็จะเป็นคามิเน่ครับ ซึ่งปาดไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นกอแล้วครับ ก็จะมีมะพร้าวทะเลทรายด้วยครับผมนี่ ครับสวนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมก็จับมาทำคลิปสั้นๆง่ายๆครับผม ไปก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย